วันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Minecraft เหมือนเดิมนะครับ ก็จากที่ ผมได้อัพคลิป อัพคลิป คุกโหด ดูเขียน Minecraft นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเขียน Minecraft ด้วยแล้วกัน ก็เป็น วิธีทำคุกโหดนะครับ ก็ ผมจะแนะนำคุกโหดของผมก่อนครับ ว่ามันแข็งแกร่งอย่างไร F แบบแรกนะครับก็ เดี๋ยว มันตอนกลางคืนแล้วอันนี้มันก็จะต้องปิดนะคะ เพื่อให้นักโทษ เข้าหากันตอนกลางคืนไม่ได้ ต้องให้นักโทษนอน ก็เราก็ต้องแพ้เป็นนักโทษนะครับ อ๋อไม่เปิด นี่ครับก็เป็นพิสตัน อยากขโมยพิสตันจังเลย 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 ก็เนี่ยครับก็จะเป็นมีห้องขังสองห้อง อะไรอ่ะ สงสัยเรานอนดึกก็เลยตื่นสาย ตื่นสาย ตื่นสาย นอนดึกตื่นสาย นอนดึกเอ๊ะตื่นสาย ก็ตอนนี้ถ้าเวลาผมถ่ายก็ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะก็ ไม่กี่โมงครับไม่ได้สนใจเรื่องเวลา จะออกจะออกจะออก จะตายแล้วฝึกไม่ออก ในนี้ก็จะมี เอา บอกกับไดมอนด์อะไรพวกนี้ครับก็ไม่ให้ ก็ต้องขังพยายามอย่าฆ่าตัวตาย ให้รู้สึกสบายสบาย เพลงเพลงอะไรไม่รู้ เอา บทเพลงนี้ผมว่ามันน่าจะอย่างที่สุดนะ ไม่เพราะที่สุดนะ ก็จะนอนอยู่ตรงนี้ก็ถึงค่ำเลยนะครับ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ช่วยด้วยตรงถึงเช้าเลย ไม่ใช่นะครับก็ ถ้านักโทษช้าไปก็จะหลุดมือเอ้าเอาออกได้ออกได้จะเข้า เข้าไม่ได้แล้วนะครับคือเวลา ก็เสียใจด้วยที่นักโทษ อย่างว่านะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปทบทวน ที่ว่าจะเข้าใจ มันถูกสีที่ฟ้า เดี๋ยวเราก็จะต่อช้าๆนะครับ แบบแรกเราต้องออกจากห้องขังนรกนี้ก่อนอ้าว โอ้ ออกจากห้องขังนรกก่อน นี่เขาก็คือวงจรภายนอก จริงๆเราควรจะปิดตรงนี้ไว้นะครับเหลือช่องให้ลงมาแสงอย่างเดียว เพราะว่าสมมุติถ้าเราไม่ปิดเนี่ย นักโทษอะไร ตรงนี้ ไม่จะค่อยคุยได้ โมโห โอ้โห มองเจเจ เอ้า เข้ามาในห้องขังนรกอีกแล้ว ไม่ผมถึงว่าเรียกมันว่าห้องขังนรกเลยนะครับเพราะว่ามันโหดไป สำหรับตัวผม สมมติถ้าเซิร์ฟเวอร์มีห้องขังอย่างนี้ก็โหสุดยอดมากอะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์มีอย่างนี้ก็ ผมจะไม่เข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์เลย วิธีสร้างก็ตามนี้ จะทำกี่บล็อกก็แล้วแต่คุณนะคะแต่ผมจะทำแค่นี้ ก็คุณจะเห็นแล้วนะครับที่ผมทำไว้ นะครับก็ ห้องเล็กๆไม่หนาใหญ่มาก แต่ถ้าใครอยากจะทำห้องใหญ่ๆไว้สำหรับพวกหรูๆไฮโซพวกหนูไฮโซก็ พวกหนูไฮโซก็ ทำได้ครับแต่ผมจะ ขอ คุณจะใช้เป็นอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้มันแข็งๆนะครับ อย่างเช่น diamond อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ diamond diamond มันก็ต้องขุดออกได้อะครับ แต่อันนี้นี่คือ bedrock มันขุดไม่ได้แน่นอนครับ ที เอ็น ที ก็ระเบิดไม่ได้อะไรก็ทำอะไรมันไม่ได้ โอ้ ก็เป็นหวัดนิดนึง ก็ทำพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะตัดคลิป ทั้งผนังทั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ ผมก็จะขอปักทอชนิดนึง ไอเสียงติ๊ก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 นั่นคือเสียงของแม่ผมเล่นเฟซนะครับ เฟซบุ๊ก อืม จุดทดสองอัน เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะตกแต่งด้วยอะไรก็แล้วแต่ ต้องการนะครับผมก็จะทำเป็นบล็อก glass block นะครับนั่นก็คือกระจก แก้ว นั่นเอง เดี๋ยวต้องไว้ตรงนี้สองอัน นะครับก็เรียบร้อย แล้ว ทีนี้เราก็จะต้องทำ โอ้ มืดแล้วหาช่วงเช้าก่อน ซึ่งก็ แล้วแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ก็ผมจะทำแต่ผมชอบทำนะครับอย่างนี้ ก็คือ ปูนเยอะเอ่ย อย่างนี้ ไม่ใช่ เวลากลางวันก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนผมก็จะปิดไว้ ปิดไว้นะครับ ตอนกลางคืน มันก็จะปิดตอนกลางวัน มันก็จะเปิด กลางวันเปิดกลางคืนปิด ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ คุก นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ